ปี 2568 นะครับและ
โดนผู้ชม โดนไหมนะ โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว อุ้ย ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็ มาเลาะหายิงปลานะ เห็นมีคนพวกเขาบอกว่ามีสวายกับชะโด ครับ เราก็มาดู ว่ามันจะมีตัวไหม คลิปนี้เดี๋ยวก็หาม่องไปเรื่อยๆนะ ตรงไหนม่องสวยก็จะนั่งคอยตรงไหนไม่สวยแล้วก็ หาไม่ หาม่องใหม่ไปเรื่อยๆ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่า คลิปนี้จะ มีตัวไหมหรือจะแห้ว ไปครับผม เดินไปเดินมาก็ เจอปล่องนี้ ปล่องนี้ก็น่าจะ มีตัว เฮีย ตัว แต่หมายที่อยู่ลอง มีตัวเฮียกวนซะแล้ว
ต้อง70 ปีนะครับ100 บาทตั้งแต่10 ปีก็ 90 ปี ขึ้นไปจะได้ 1,000 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยเช่นกันผู้พิการก็เช่นกันนะครับก็โปรดทราบเรื่องผ่านบัญชี ถ้าพี่น้องสนใจอย่างไรก็ สอบถามได้ทางอบตอีกทางหนึ่งก็แล้วกันเนาะ นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุ ปี 2568 นะครับ
โดนผู้ชม
ปี 2568 นะครับ
โดนผู้ชม โดนผู้ชม โดนไหมนะ โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ก็นำเรียนประชาสัมพันธ์พี่น้องได้รับทราบด้วยเช่นกัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เรื่องการรับเงิน
วิ่งขึ้นมากระบอก
เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุและผู้พิการ
โดนโดนโดน อยู่ว่าไม่รู้อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้เบาๆ หลุดไปแล้วเหรอวะ โอ้โหหลุดไปแล้ว อะไรวะ หลุดไปแล้วเหรอยัง ดูก็หลุดไปแล้ว ยัง อยู่ เฮ้ยเอ้า หลุด ไปเนี่ย เฮ้ย เบาจังเลยนะ ฮะ เอายังโอ้ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่โต แต่โก้อยู่นะ โหย ชะโดหมูปะเนี่ยฮะ ดูดิ <laughs> ตัวสวยเลยนะนี่ สัก2 โล ใกล้ๆเคียง2 โลได้ตัวนี้ นะครับ ประมาณโล8ถึง2 โลเอาละ สวยงามนะท่านผู้ชม ตัวสวยอยู่